เข้าป่าหาเห็ด เฮามาหาเห็ดหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่ แม่นเห็ดเฮา ไส โอ้ เดี๋ยว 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 ถ่ายก่อนนะ โอ้ เขาก็ออกตัวนี้ เอา เก็บ ยังยากก็มาได้หลายดอกอะตัวนี้ คราวเดียว หม่องหากินก็บ่อยู่ไกล อยู่ข้างเถียง <laughs> เดี๋ยวเห็นเถียง ซอกเรื่อยๆ หาไปอีก นี่เด้ดอกหนึ่ง
ไหน มันเฒ่ายัง
นี่ดอกหนึ่ง พุ่น นี่ดอกหนึ่ง
เก็บที่ละนั่น เก็บดอก ดอกนี้มันบ่เป็นตาเอานะ
เอามาเก็บตัวเนี้ย
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้โห ข้อยเห็นอยู่หั่น ข้อยทั่วไปก็บ่ได้เบิ่ง อันดอกหนึ่ง เต็มกะตาคราวเดียว ใบไม้มันปก
ใบไม้มันหลาย
อยู่นั่นอยู่นำกัน
เขี่ยเบิ่งติล่ะ มันมีเพื่อนเนาะ
มันก็อยู่เป็นกลุ่มตัว สี่ห้าดอก
มันก็บ่ออกดอกเดียวเลย ก็พอสองดอกเลยเมื่อกี้ ก็ดอกนึง มันบานแล้วเห็ด มันก็หลาย
ยุงก็หลายอยู่เนาะ นี่ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ไฟเหยียบจนมุ่นแอะแปะ
บ่ได้เหยียบ
นี่เลย ฮอยเขาเหยียบ
มันขึ้นมาบ่ได้
เขาเหยียบ เสียเลย
นี่ดอกนึง
โอ้ ดอกใหญ่เลยดอกนี้ โอ้ย งามๆ อุบตุบ ตาดีแท้วะ
นี่นะ กลุ่มหนึ่ง
ใส่ ใส่
โอ้ย กำลังงามเลยเหรอ
นี่ โอ้ มันเฒ่าแล้ว
เฒ่าก็เอา
หวานกับเขามาที่เห็นว่ะ
โอ้ย ใบไม้มันปก นี่กำลังงามๆ เลย อยู่เป็นกลุ่มเลย อยู่เป็นกลุ่มเลย
เอา เอานี่นะ
บ่เชื่อดอก
บ่มีไม้เคลียร์
ไม่ได้เคลียร์
ใส่ใส่ใส่
บานไปเลย
ดอกใหญ่วะ
ไง
บู๊ดอกแห้งดอกใหญ่หวาน เอา ใส่ใส่เอาใบไม้ออกเออ โอ้ดอกใหญ่ๆ ขายาว
บานขายาวเถอะ
คุณดอก
พุ่นดอกมันกำลังงามเลย
นี่คือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ อุ้ยพี่เอาบักหลายนะ พี่ดอกนะ
เก็บเป็น
เกี่ยวออกสักกัน
เออ
นี่พี่ดอก
นั่นดอกนึงอ่ะ
เออพี่ดอกนึง
โอ้หางก็ลงเป็นมัวเป็นมัวนั่นน่ะดอกงามๆ นี่ดอก
เก็บดอกจ้ะ
เออนี่มากับมาแป๊บเดียวว่า10 นาที เสียอย่างเดียวตัวยุ่งหลายวะ
นี่ดอกนึง สองดอกนี่ดอกนึงดอกนี้เผาแล้วบ่เอา นี่ดอกนึง อุ้ยมัน
มวยยังอ่ะ
ที่ลุบวะ
มันเฒ่า
บ่ดินมันลุบลงพุดะ เอาเหยียบลงไปมันลุบ
ฝูงไม่ปวก
อย่าบอก
นี่ดอกนึง มันเฒ่าแล้วบ่เอา เอาไว้เป็นเชื้อ
ปานเถาแล้วไว้เป็นเสื้อว่าซั่นนี่ดอกยังน้อยๆเอาเจาะ ใส่
นี่
บูมันก็มาอยู่จังซี่วะ โอ้ยยังกินมัน เอายกใส่โซ่ดู โซ่ใส่หน้ามายกตัวเฮ็ดนะ ไป เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
นี่ดอกนึง
โอ้มันคือมาอยู่กลางจังซี่วะ
โอ้ยธรรมดา
เอาไปปน
ได้แกงแล้ว ได้หลายก็มือเก็บให้อัน ไปอำอีก มันบานแล้วแม่
โอ้กันมาเมื่อเช้าพอดี
มันยากเนาะมันเฒ่า
กำลังพอดีเลยซ้ำนี่ก็ได้คือเก่าแกงคือเก่า
แกงบ่แซ่บต้องซุปคือเมื่อวาน
เซียนหาเห็ดมาจากหยังก็หนองคายบ่ บึงกาฬ มาไกลเด้มาหาเห็ดอยู่ศรีสะเกษ จากบึงกาฬพุ่น
หนึ่งร้อย
มีบ่
ของเล่นลับก็
โอ้ นี่ดอกหนึ่งมันเฒ่าแล้วนี่ นี่ตะเปาะอยู่นี่
กินแบบ
เฒ่าแล้ว เอาไว้เป็นเชื้อพี่น้อง พ้อบ่ พ้ออีกบ่ โอ้ ยุงหลายเด้อ ยุงคักยุงแน่ โอ้ ดอกงามๆ แกงแซ่บๆ คราวเดียว เดี๋ยวหาเอาใบไม้มันหนา ยุงก็หลาย แต่มาโชว์เบิ่งดู ได้หลายส่ำใดล่ะ โอ้ เต็มกะตา มาบ่พอ 10 นาที ให้เขาไปเบิ่งข้างในอีกหน่อยหนึ่ง มีป่าอีกป่าหนึ่งอยู่นี่ ที่ย่างซ้าย ย่างซ้ายลงเข้าไป ย่างมา หมูป่ามา อู้ ยุงก็หลายพี่น้อง นี่แหละ แถวนี้แหละ ฮอดหม่องเก็บแล้ว เขี่ยหาเบิ่ง มันเฒ่าเลย เฒ่าบ่ เฒ่า เฒ่า นี่นะ มื้อนั้นก็ มื้อนั้นมาเอาก็มาเอาอยู่นี่แหละ แถวนี้แหละ เดี๋ยวเจ้าจะถือ โอ้ มันสิกดกล้องมาเลย
หลายคน
ป้าเพิ่นว่าให้ย่างเข้าไปรอปากสาง ป่ามามันจะยุง ยุงหลายให้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว อีกหนึ่งดอก ที่มีดอกเดียว บ่มีหมู่ เพราะว่าเห็ดกำพร้าเกิดดอกเดียว เน่าก็บ่เอาแล้วเนาะ โอ้ แต่ข้อยย่างกายมาหั่นยังบ่เห็น เว้าหยังแต่เมื่อวาน เอ้ย นี่ดอกนึง มันดีอยู่ที่ปลายนะพี่น้อง นี่นะ โอ้ย ย่างไปสามรอบแล้วหม่องนี้ หม่องนี้ย่างไปสามรอบแล้ววะ ขึ้นนำก้นบ่ เจ็บบ่ติ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ออกพ้ออีกแล้ว เดี๋ยวย่างไปหากัน เออ เออ โอ้ หมด
โอ้ย สามสี่ดอก
ฮะ ใส่
ถือเคลียร์ละ
ใส่กัน โอ้ นี่ นี่ดอกหนึ่ง สามดอก เด็ดขานำตัวนี้
นี่ดอกนึง
โอ้ ย่างกายไปสามรอบแล้วหม่องนี้
มันก็ โอ้ย เอาถิ่มซะ
ถิ่ม เฒ่า ไปพี่น้องเฮา ไปข้างนอกบัดนี้ ซื้อว่าสิได้หลายแล้ว ยุงก็หลาย เดี๋ยวเฮาไปสรุปผลงานข้างนอกกัน ว่ามันสิได้หลายส่ำใดนะครับเนาะ ป่านี่ก็ป่าบ่ใหญ่ปานใด เพราะส่ำหนึ่ง ไป
เอาลงมือหาเนาะ
เกียง เกียง เกียง
ได้หลายเติบอยู่นะ
เออ
โลนึง
ผลงานที่ไปหามาเบิ่งหั่น อันนั้นเลย อันนั้นน่ะ
มันเฒ่าแล้ว
คือถ่ายลงคลิปแล้ว ลงคลิป
เบื่อดิ
ธรรมดา
ประมาณ 2 โลได้อยู่เนาะ
โลหนึ่ง
เออ โลกว่าๆ 2 โล
โอ้ 8 โลเป็นหยัง
เอาฝากช่องดู